คะแนนไม่เด่นเน้นวิวาทมังงะนักเลงที่ฉันตามมานานมากๆนะคะ ตอนนี้เขาทำอนิเมะแล้วค่ะ เสียงหลงเลย นั่นก็คือเรื่อง Windbreaker นั่นเองนะคะ พวกกูพวกนี้นะคะ คือซื้อตั้งแต่สมัยตามมังงะแล้ว Official ยังไม่ประกาศทำอนิเมะเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆจั่วหัวเปิดว่าเป็นมังงะนักเลงเนี่ย ทุกคนก็คงจะพูดว่าอ๋อพี่คะพูดมาตรงๆเถอะค่ะมันต่างกับโตมันยังไง คือที่เราจะบอกนะคะ ก็คือมันอาจจะไม่สามารถเทียบได้โดยตรงนะคะ อาจจะด้วยช่องของเรื่องหรือว่าพล็อตของเรื่องเนี่ยมันก็แตกต่างกันพอสมควรนะ อย่างโตมันก็จะเป็นแนวแอคชั่นไซไฟย้อนเวลาใช่ไหมว่าของเรื่อง Windbreaker นะคะ จะเป็นแนวโชเนนจ๋าๆเป็นแนวแบบปลุกพลังปลุกใจปลุกไฟพระเอกฮีโร่อะไรประมาณนั้น เรื่องย่อนะคะก็คือน้องซากุระคนนี้เนี่ยอยากมาเป็นจุดสูงสุดของการเป็นนักเลงที่โรงเรียนฟูริน เพราะว่าแบบมันรวมตัวจีนไปเยอะมากโรงเรียนเนี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อน้องซากุระเข้ามาในเมืองนี้นะคะ ประชาชนในเมืองนี้กลับรักนักเลงที่นี่งงไหมโดยรวมนะคะ โรงเรียนเนี้ยเขาจะใช้พละกำลังของตัวเองในการปกป้องคนอื่นค่ะ มันก็ดูแบบโชเนน